มูนี่รีวิววันนี้เรามาพบกับ
BMW สี่สามศูนย์ ไอ M Sport
ตาดา นี่ ค่ะ ค่ะ อ่ะวันนี้เรามาพบกับเซลล์คนดีคนเดิมเซลล์โมญ่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สดา วันนี้เปิดตัวยิ่งใหญ่
ใช่และแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้เราก็ได้รถมาสักที
เออเพราะว่ามันหายากใช่ไหมเออ
นี่ หายากมากมันหายาก
หายากค่ะหา
กว่าจะมาได
มาก
ยาก
้
อ่านี่คือ สี่สามศูนย์ ไอ M Sport คือเขาเอาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยมีแค่ สี่สามศูนย์ ไอ
รุ่นเดียวค่ะ
อย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ เป็น M Sport รุ่นเดียวเลย
อืม
ไม่มี choice อื่นๆ
มานี้มาพร้อมกับสีอะไรครับโมย่า
ตัวนี้นะคะเป็นสี Arctic Red Blue ค่ะ จะเป็นสีอมฟ้าเนาะ อมฟ้าหน่อย
เท่มากบอกเลยว่าสีเท่มากรถเท่
ดีมาก
ๆใช่
มาก
ชอบมากสีอมฟ้าราคาประหยัดอย่างเงี้ยเป็นสีที่ดีมาก
ใช่ อ่ะ นอนธงฟ้าแห่
ไม่ใช่
อืม
อะมาดูภายนอกกันเลย
ดูด้านหน้าก่อนมา
อ่า
สวยๆ เท่ๆ จับจับ
จับจับอุ้ย
ใช้ ใช้คำว่าจับ
จับจับ
รู้อายุเลย
รู้เลยเด็ก เก้าสิบ แน่นอนเอามาดูภายนอก
เฮ้ย จุดเด่นนะคะ จุดเด่น
นะ
จุดเด่นแรกของ สี่ สามศูนย์ ไอ M Sport คือ
kidney grille
ถูกต้อง
จมูกยักษ์ตัวนี้ คือจริงๆ
ใช่
ตอนที่แรกที่เขาเปิดตัวมาเกลียดมากเลยนะ
ใช่ มีคนสองกลุ่มเลย
ไม่ชอบเลย
ครั้งแรกดูยังไงก็ไม่ชอบกับอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งคือ
ไม่ชอบ
รักต้องตัวนี้เท่านั้นคือ
ต้องเป็นกระจังหน้าแบบเนี้ยเหรอ
ใช่คือจุดเปลี่ยนของ
คือ
บี เอ็ม ดับเบิลยู
คือถ้าไม่ไม่ชอบรักไปเลยก็เกลียดไปเลย
ใช่
คือจะแบบสุดโต่งไปเลยอะไรเงี้ย
ใช่
ตอนเราอ่ะเราอยู่ในไทยที่เกลียด แต่พอมาเห็นรถจริงเสือกชอบ
เราว่ามันสวยดีนะ
อ่า
มันมัน
เออมันก็แปลกตาดีใช่มันก็แปลก
นะอันนี้คือไทยคนที่ชอบ อันนี้คือไทยคนที่เกลียด
เออมันมันแปลกตาแล้วมันแปลกตา
ตาดี เออใช่
แ
ด้วยความ
ใช่
ต่พอดูไปนานชิน
ใหญ่
ใช่คันเขาจะใหญ่มาก
แล้วก็จุดข้างหน้าที่เพิ่มเติมมาสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวกรอบป้ายอาจจะบังตัวนี้เขาจะมีจุดจุดเรดาร์อยู่ช่วงนี้
อ๋อ มีเรดาร์ตรงนี้
อ่า ใช่ตัวนี้ เพราะว่าเรามี Active Cruise Control ด้วย เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับรุ่นนี้นะคะ
Active Cruise Control นี่คือเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ช่วยปรับขับตามคันหน้าได้
อ๋อ โอเค
อ่า เป็นจุดหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับรถสปอร์ตที่อยากขับเองก็ได้เท่ๆ หรือว่าอยากจะให้แบบเทคโนโลยีช่วยเหลือก็ได้
อืม อ
Okay.
อื
ืมตอนนี้มาพร้อมกับไฟหน้าแบบไหนครับ
มเออเจ๋ง
ไฟหน้าตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดีค่ะ
เป็นไฟหน้า แอลอี ดีปกติ
ใช่ ใช่แล้วอ่า
ไม่มีอะไรเพิ่มเติม
กระจังหน้าเท่เนาะ
เนี่ยนี่คือชอบไง
เท่
นี่คือคน
เออ
ใช่
ที่ชอบนี่คือได้ของคนที่ชอบ
นี่เท่เลย
คนที่ชอบ
ใช่ เอามาดูที่ล้อ
มาดูด้านข้างนี่มาล้อสิบเก้า
อ่าตัวนี้ ใช่ค่ะ ตัวนี้ได้กับล้อ
อืม
สิบเก้า นะคะ แล้วก็จะได้คาลิเปอร์เบรกมาด้วย
อืมเป็น
อ่า
wide spoke
wide spoke ค่ะ พิเศษ พิเศษยังไง wide spoke เขาต่างจากเดิมตรงไหนไหมสังเกตไหมเขาต่างจากตัวเดิม
two-tone เหรอมีสองสีใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ตัวนี้ wide spoke เป็นสองสี
อ๋อ
อ่า
อ่า เป็น two-tone แบบนี้เลยอืม
เออดีคือข้างในเขาเป็นเป็น matte ใช่ไหมเป็นดำด้านแล้วก็มากับเบรก M นะเบอร์
ใช่ อืม
นี่แล้วก็มีสัญลักษณ์
เริ่มทึม
M อยู่ข้างๆ
ใช
อ่า
ด้วย เพราะว่าต่กแต่งแบบ
สังเกตง่ายๆค่ะ
M
ถ้าเป็น M Sport ก็จะมีสัญลักษณ์ M อยู่ตรงนี้
จะมี M ตรงนี้
อ่า
ใช่ที่ล้อก็มี
นี่ครับ เห็นไหมว่าตัวนี้อะไรที่หายไปอย่างหนึ่งด้านข้างนี้
อะไรอ่ะ
เขาไม่มี grille ข้างๆนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรวะ
อ๋อ
Air breather เหรอ
เออ air breather เออเขาจะไม่มี
ตัวนะอ่า
air breather ตรงนี้
เอ๊ะหรือ Air Curtain สลับกันเอ๊ะ
air breather ถูกแล้ว
อ่าใช่
เขาไม่มี
แล้วทำไม
ตัวตัวนี้
air breather
อ่ะทำไมถึงไม่มีอ่ะ
ไม่มี
มันไม่จำเป็นต้องมี
ใช่
ไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่าเขามีตรงนี้แล้วเขามีรูตรงนี้
ใช่ พอระบายเสร็จปุ๊บ
อ
ดักลมืนี้
ม
เข้ามา
เข้าตรงล้อนี้เลย
อ่า แล้วซุ้มล้อเขาเล็กอยู่แล้วตัวนี้อาจ
อ๋อ
ใช่
จะไม่ต้องใช้
ไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้แล้ว
อ๋อโอเค
ใช่
ประตูสองเอ้ย
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบคูปเป็น
ประตูเป็นสองประตูใช่
ใช่
เออ
แล้วก็ตัว shoulder line จะเหลือแบบว่าเรียบๆ แค่เส้นเดียวจบๆเลย
อือฮึ
ไม่เยอะแยะไม่รำคาญตา
อืม
ก็ก็เรียบหรูดูแพง
ใช่เออมีอะไรถากถามอย่างหนึ่ง
ใช่เพราะว่า
shadow line แปลว่าอะไร
เอ่อ shadow line line คือเส้นของของของ
อ่า
shoulder ของครับเออเนี่ยค่ะ
อ๋อเขาจะตัดเหลือเส้นเป็นเส้นเดียวตั้งแต่หน้ายาวมาถึงนี้เลยคือเขาจะลดเส้นลง
อืม ใช่ ใช่มันก็จะ slope รับกันแบบนี้กับรูปทรงของรถยนต์ด้วย
อืม
อืมมีมีมีหลังคาเป็นในนี้นะมีกระจกด้วยนะ
อ่า หลังคาเป็นมีซันรูฟอ่า
อ่านั่นแหละมีกระจกกันแหละเปิดเปิดได้กระจก
ซันรูฟ
สรุป
อ่ะแฮะ
เออ
สรุปโอเค
สรุปก็สรุปอ่ะ
โอเค
อ่ะมาดูด้านหลังต่อเลยค่ะ ไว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 เราอยากขับแล้วว่ามันเท่อ่ะ
มา
ดูดิอันนี้ข้างๆนี้คืออะไรอ่ะ
ข้างหลังสวย
ข้างๆนี้
รู
ไม่มันเป็นรู
โอเครูโอเค
มันเป็นมันเป็นชุดแต่ง
ก็รู
M Sport ค่ะ แต่ว่าตรงนี้ตกแต่งมาเพื่อความสวยงาม
แต่ว่ามันทำให้เวลาดูข้างหลังเนี่ยมันทำให้รถเขามีลูกเล่นแล้วก็ดูมีสะโพกนะ
ใช่
อ่
ใช่ ดูไม่
ดูสะโพกแบบ
า
อ้วน
ดูนู่นนี่เนี่ยดูโอเค
เหมือนเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่คนหนึ่งอ่า
อ่าไฟท้ายอ๋อ
diffuser ก็มาแบบตกแต่งมาด้วยกัน
diffuser คือมาข้างล่างเลย
อ่า เอาขออนุญาตข้างล่างเลย ถูกต้อง
อ่ามากับท่อคู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ออกจริงไฟท้ายเป็นแบบไหนครับ
ใช่ ไฟท้ายเป็น L shape ค่ะ แต่ว่าเป็น L shape ที่ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนในซีรีส์สามด้วย แล้วก็ไม่มีใครเหมือนเขาด้วย เป็นแบบพิเศษเลย อีกจุดหนึ่งให้ทายอีกจุดหนึ่ง จุดไหนที่เปลี่ยนไปสำหรับข้างหลัง ลองลองดูตรงไหนบริเวณนี้ให้ที่มันเปลี่ยนไป
จุดไหนที่เปลี่ยนไป โลโก้โลโก้
โลโก้ในโลโก้มีอะไร
โลโก้มีกล้อง
แล้วก็มีกล้องใช่
อ่
ถูกต้อ
ไหม
า
ง ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
โลโก้ตอนนี้กล้องหลังอ่ะ ปกติเราจะอยู่ตรงท้าย อยู่บริเวณนี้
อ๋อ
อ่า
อ่า แต่ว่าอันนี้เขาทำให้มันซ่อนขึ้นสวยขึ้นอยู่ที่โลโก้เลย
อืมเออ
อ่ะ ดูแลกันนิดนึง
ไม่ต้องถ่ายรูปไม่ต้องถ่ายเขาไม่ได้เซลฟี่
อ่า
โดยรวมแล้วก็มันเท่ในตัวของมันอยู่แล้วอะ
ใช่ค่ะ
ใช่มันมีเสน่ห์
เนาะ
ข้างนอกไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะมาก
เหลือเกิน
น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ได้ไหม
ลงไปข้างล่างเลย
เอ๊ะ
<laughs> อย่าอย่าเพิ่งไล่เซลล์
อ่ะโดยรวมคือ
คิดไม่ออก
คือดูดีนะเพราะว่าเป็นเป็นคูเป้ที่ดูดี
เซล
ใช่ใช่เท่เท่มากเลย
ใช่สวยมากเลย
ใช่
เซลเมื่อกี้ตอบเซลใช่
จริงๆ เนาะ ไม่ไม่รถ
ใช่เซลล์อ่าก็ดูดีดูดีเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูเนาะว่า
ดูดีมาก
feel ขับมันจะเป็นยังไง
อืม
เราอยากขับแล้วแหละ ภายนอกมันเท่แล้วอยากรู้แล้วว่าภายในมันจะแบบมันขนาดไหน
เนาะ
อืมถ้าขึ้นชื่อว่าเป็น
ใช่แล้วค่ะ
M Sport มันต้องมันแน่นอนใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูเลย
บาย
ไปกัน นี่วันนี้เราไม่ได้มากันแค่ สาม คนด้วยนะ แค่เราแล้วก็ซันนี่แล้วก็โมย่านะวันนี้ขอต้อนรับเซลล์กิติมศักดิ์เซลล์พี่บีค่ะ
อืม
เฮ้
โอ้วันนี้เรา
เสื้อกิตติมศักดิ์คืออะไร
แปลว่าเซลล์อาวุโส
อายุเยอะ อ่า
วันนี้เราจะมา test drive กับ BMW สี่สามศูนย์ i M Sport อ่ะ
M Sport
มาดูภายในกันดีกว่า ภายในมันก็คือ บี เอ็ม อ่ะทำให้คอนเซ็ปต์มันเหมือนกันแทบทุกคันเลยเนาะ
อืม
ใช่
ภายในของ บี เอ็ม อ่ะ
จะคล้ายๆกัน
ดี เอ็น เอ เราเข้มข้นใช่ไหมคะพี่บี
อืมโอเคอ่ะโมย่ากับพี่บีค่ะ
ยาว
ช่วย present ภายในระบบภายในของซีรีส์สี่คันนี้หน่อยได้ไหมคะ
อืม
ระบบภายใน
ตึง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไม่ใช่ โมย่าไม่ได้
เฮ้ย ก็อย่างอย่างแรกเลยเมื่อกี้ที่ที่ซันนี่พูดถึงที่อยู่ตรงข้างๆ
อืม
seat belt นะคะ ตรงเนี้ย
เงี้ย
ใช่ ตัวเนี้ยเขาจะทำเพราะว่าเสา
อืม
B อ่ะมันจะอยู่ค่อนข้างไกลตัวเนี้ยอ่าเขาก็เลยให้
อ่าถูก
seat belt butler มายื่นมาให้เราเลยอ่าไม่
มันเป็น
อืม
ต้องเอียงไป
มันเป็นข้อดีของรถคูเป้นะ คือปกติรถคูเป้ส่วนใหญ่ต้องแบบเฮ้ยไม่โดน
ใช่
เออต้องเอื้อมต้องเอื้อมเยอะๆอ่า
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงหรือถ้าถ้าแบบต้องแบบสุดๆเลยแล้วก็รืดมาอย่างเงี้ยแต่เนี้ยเขาเขายื่นมาให้เราเลย
ใช่ ฉีดวัคซีนมานี่เอื้อมไม่ได้นะบอกเลย
ล็อก
เจ็บแขน
เจ็บแขน <laughs> ยกยกไม่ขึ้น
<laughs> จริงๆ มีอะไรอีกคะพี่บีที่แบบว่าสะดวกสบายตอบโจทย์การใช้
อืม
ชาร์จแบตได้ไหมอ่ะ
งาน
มี wireless charge ค่ะ
อันนี้เขามี wireless charge
อ่า
ใช่
อ๋อ
อ่าใช่
เห็นไหม
นี่ไงชาร์จ
เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้ว โอเคเบาะเป็นสีอะไรสีคอนยักปะ
สีคอนยักค่ะแล้ว
อ่
สีคอนอยาก
ก็เป็นไวน์นัทคาร์เหมือนเดิม
า
ใช่ ตัวนี้เป็นเบาะแบบเกรด Vernasca ค่ะ สีคอนยักเหมือนกับคล้ายๆ
อืม
ซีรีส์ห้า
เหมือนเบาะเหมือนซีรีส์ห้าแต่การ
ใช่ไหม
อืม
ตกแต่งคล้ายๆ สามสามศูนย์ อี
อ
อืมแต่
ถูกไหม
ืม
ถ้าพูดถึงเบาะเนี่ยหลังจากที่ขับมาสักพักหนึ่งนะเราจะรู้สึกว่าคือปกติในความคาดหวังการนั่งขับรถคูเป้นะเบาะเขาต้องแบบแข็งๆใช่ป่ะอันเนี้ยคือเบาะนุ่ม
อืม อืม อืม
แต่กระชับด้วยความที่ตรงเนี้ยเขาเขาใหญ่มากอันนี้จอกี่นิ้วอ่ะ
สิบจุดสองห้า นะตัวเนี้ย เพราะว่ามันน่าจะเท่า สามสามศูนย์ อี
อ๋อ คอนโซลข้างหน้านี่คือลายอะไรที่มันระยิบระยับแบบนี้
รุ่นนี้ลายเกล็ดมังกรค่ะ
อ
เกิดมากันื
แน่
ม
เฮ้ย
คือเราดูแฮร์รี่พอตเตอร์เยอะเกิน
ใช่เหรอ เออ เออ
<laughs> จริงๆก็คือลายเอ่อ Brilliant Maze Effect
อืมสำเนียงดี
อืม อ๋อ
ติดสำเนียงเยอรมันนะเราเนี่ย
yeah อ๋อหนึ่งดอกนะคะวันนี้
โอ้ย
พี่บีแล้วรุ่นนี้เขามี Apple CarPlay ด้วยไหมเชื่อมต่อ
เออ
มีค่ะ
ได้ไหม
คือไปไร้สายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไร้ สายไม่ต้องเสียบ
Apple CarPlay ได้เลย
อืม
สายค่ะ รุ่นนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มค่ะ ออปชันเขานะคะ
อืม
อืม
แล้วก็เครื่องเสียงรุ่น
เติร์ดเติร์ด เออ
อ่า
นี้
เครื่องเสียงมากับ
Harman Kardon ขอขอสำเนียงของสองคนหน้านิดนึงค่ะ
เครื่องเสียงฮามาอามาเกดอนค่ะเครื่อง
ฮาร์มาเกดอน ฮาร์มาเกดอนฟัง
อ่ะลูกค้าไม่ซื้อแล้วหนึ่งลูกค้าไม่เข้าแล้วหนึ่ง
เสียง
ต้องฟังนอกนอกโลก
Harman Kardon ค่ะ มันก็จะแบบตุ๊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 บหน่อยเนาะเครื่องเสียง
ใช่
ตัวนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน สองพัน ค่ะ
เบนซินสองพัน
ใช่
สองร้อยห้าสิบแปดแรงม้า
ถูก
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
สี่ร้อย torque ใช่ไหมครับสี่ร้อย
ว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะอ่าคนขับว่าอย่างนั้นเราก็ว่าตามคนขับ
อืม โอเคเกียร์เป็น Steptronic แปด
แปด speed
ใช่
speed มาพร้อมกับ Paddle Shift ตรงนี้
ใช่ค่ะสาวสาย
อืม
ขับสนุกเลย
ซิ่งสายซิ่งค่ะ
สายซิ่งพวงมาลัย
เออเราชอบนะขับไปแล้วก็แบบ
M
paddle shift ไปตามรอบแบบให้มันได้ดัง
ใช่ ใช่
ตัวนี้ช่วงล่างเขาเป็นแบบ M
ใช่ค่ะให้ความเป็นสปอร์ต
แบบ M ธรรมดาแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นแบบ Adaptive ใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ตัวนี้เป็น Adaptive ใช่
ก็คือเป็น fix fix มาเลยอ่ะเราขออนุญาตลองโหมดสปอร์ตนิดนึง
อืม อ่ะลองโหมดสปอร์ตนะคะห้า
ขออนุญาตลองรถนะคะอ่าต่อ
สี่ สามสอง
เกาะกันว่า
อ้า
โอ้เสียงท่อเขาเล้ามากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้
อันนี้คือได้ยิน
แรงดีแรงดี
ได้ยินเสียงแบบเอฟเฟกต์
ไม่ใช่สาริการ้องไห้เซลร้องไห้
ฉันจะรอดไหมเนี่ย
โอ้โอ้เกียร์ดุมาก
น้ำ
เสียงหล่อนะคะรุ่นนี้
โอ้ดุมากดุมาก
เหรอ
จังหวะ shift down นี่คือแบบ
โอ้เสียง
โอ้โห
อ๋อรุ่นนี้เสียงหล่อ
เออเสียงเขาเท่มากเลยอ่ะ เออใช่เสียง
เสียงดุมาก
เสียงหล่อจริงอันนี้ยอมรับ
โอ้เสียงดุเสียงดุเสียงดุแต่ช่วงล่างถือว่า
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
<laughs> ช่วงล่าง
ยังสปอร์ตอีกค่ะ
คุณคุณนะคะอันนี้
เอาอีกเอาอีก
เอาอีก
ช่วงล่างถือว่าถือว่าทำมาได้กระชับแล้วก็
อืม
อืม
บอกเลยว่า feel เขาจะคนละเรื่องกับซีรีส์ห้า
มันดิบอะเราว่ามันดิบ
มันมันจะดิบกว่าแต่แต่ไม่ไม่ถึงกับแบบไม่ถึงกับเขาเรียกอะไรกระกระชากเกินหัวทิ่มขนาดนั้น
เออ อืมอืมดูเซลล์ข้างหลังดูเซลล์
อืม
กำลังขอที่หันมาหาเซลล์หรือยังเมื่อกี้
เซลล์เซลล์เริ่มแบบไม่ไม่ค่อยหน้าตาไม่ค่อยดีแล้วอืมอืม
เขาเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากเออเป็นไงล่ะ
อืม
อ่ะ
ใส่ไปเท่ๆนึง
headroom
ใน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 มุมของคนนั่ง
จะสังเกตว่า
เยี่ยวอย่าง
headroom ไม่เหมาะกับคนสูง
อย่างอย่างที่ซันนี่บอกก็คือมันมันกระชับขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม
คนคนนั่งอ่ะ เราก็จะรู้สึกได้ว่ามันมันสัมผัสพื้นถนนมากขึ้นอ่ะมัน
อ่าใช่แน่นอนเพราะว่าอย่างตัว
feel แบบ
จี ยี่สิบสอง เนี่ยเขาห่างจากตัว
เออ
เอฟ สามสิบสอง ป่ะตัวเก่า เ
ใช่
อืมอืม
อฟสามสิบสอง ตัวนี้เขาบอกจะมี ซี จี ต่ำกว่าประมาณ ยี่สิบเอ็ด มิล
อู้
อืม
คือ
ความรู้คุณแน่นมากเลยนะคะ
เออพอเปิด Google มาเมื่อกี้ <laughs> เพราะว่าอะไรเขาลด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 น้ำหนักด้านบนลงถูกไหมด้านด้านบนของตัวลดลง
Okay.
อืม
อืม headroom ข้างหลังเป็นไงบ้างคะ
Headroom
ข้างหลังเห็นภาพเมื่อกี้ไหมคะที่กระโดดแล้วหัวติดนะคะคือ headroom ข้างหลังเขาด้วยความที่เป็นคูเป้อะ
เสาเขาจะลาดลงไป
ใช่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนที่สูงสักแบบร้อยเจ็ดสิบอาจจะรู้สึกไม่ได้สบายมาก
เออเออมัน อืมอืม
คือถาม
แต่ประมาณนี้เราก็ยังเหลือๆอยู่เพราะว่าเราสูงตามมาตรฐานหญิงไทย
อืม เท่าไหร่คะร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเอ็ด
เกินมาตั้งหนึ่งเซน
เอ็ดด้วยค่ะอ่า
เออ
รถคูเป้คือสามารถนั่งได้นั่งคันนี้สามารถนั่งข้างหลังได้แต่ว่าก็คือคูเป้อะคือเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาคือคูเป้นะ
อืม ไม่คือจริงๆเบาะเขาอะโอเคอะไรทุกอย่างแต่ว่าด้วยอย่างที่เซลโมย่าบอกคือ headroom มันค่อนข้างที่จะ slope ลงไปอะด้วยทรงที่เป็นคูเป้อะ
ใช่ เสาซีเขาสละ slope ลาดลง ใช่
อาจจะรู้สึกแบบไม่ได้สะดวกสบายเหมือนซีรีส์ห้าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องเข้าใจว่า
อืม
character เขามันชัดอยู่แล้วว่า
คือรถสปอร์ตนะครับ
เออทรงสปอร์ตอะไรอย่างงี้
แต่บอกเลยว่าการขับขี่เนี่ยโอ้โห
มันเลยใช่ไหม
ดีขับขี่ดีมากรู้สึกว่าเราอยู่กับถนนแบบดีมากๆเลยอ่ะ
คือเราสัมผัสพื้นผิวถนนมากขึ้นอะ
Okay.
ใช่มันมันคุณจะรู้สึกหมดเลยอะทุกอย่างจริงๆคือถ้าใครที่อยากได้ความสบายความนุ่มนวลแนะนำไปซีรีส์ห้าซีรีส์เจ็ดเลย
เออ อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าอยากได้ความสนุกขับสนุกแล้วก็คล่องตัวอันเนี้ย
อืม
ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอน confirm
อืมอืม ใช่
จริงๆอ่ะอย่างอย่างทรงคูเป้อย่างเงี้ยเป็นทรงที่ บี เอ็ม ค่อนข้างถนัดในการผลิตรถแบบนี้นะเพราะว่าคือเพราะฉะนั้นอ่ะคาดหวังออกมาแล้วมันมันดีมันดีจริงๆอันนี้
อืม
confirm
Okay.
ขับสนุกมาก
แต่ว่าอันนี้เขายังให้ความแตกต่างของความรู้สึกนิดนึงว่าถึงจะเป็นรถสปอร์ต แต่ว่าภายในเขาบอกว่าความนุ่มสบายให้ใกล้เคียงกับซีรีส์ห้าจากด้วย
อืม
อืมด้วย
ขนาดของเบาะด้วย
อ่า
อันนี้ confirm เพราะเบาะเหมือนที่เราบอกเมื่อกี้ขึ้นมานั่งแล้วเบาะเออเบาะเขานิ่มมากเบาะเขานุ่มจริงๆ
เออจริงจริงจริง อืม ใช่
แต่ว่ามันก็แบบเนี่ยเราเขาก็ล็อกตัวเราดีนะด้วยความที่ปีกมันเขาใหญ่
อืม ใช่ใช่ตรงเนี้ยเนี่ย
โอเคเลย
ตรงเนี้ยมันมันโอบเราไว้อยู่
ใช่เขาปรับโอบกระชับด้านข้างได้อ่า
อืม
อืม
เพิ่มเติมขึ้นมา
อ่ะพอมาผู้หญิงขับก็เหมือนเดิมมันก็ feel บี เอ็ม ขับง่ายๆกระชับฉับไว
อืมขับง่าย
แต่ที่รู้ๆคือเรารู้สึกถึงความเรียบของพื้นถนนได้มากกว่าซีรีส์อื่นๆ
ๆอืม
เพราะว่ามันยังไงมี
เก็บรายละเอียดได้ดีมาก
เออเก็บรายละเอียดได้ดีไม่ว่าจะเป็นหินเป็นหลุมเป็นบ่อคืออะไร
เก็บรายละเอียดดีมาก
คนหน้าไม่น่าออกจะเสียงคำนี้นะคะ
เออ
คนหน้าไม่น่าพูด
นี่พอเป็น feel เราขับเราก็จะขับแบบสบายๆง่ายๆเนาะ
Okay.
ใครบอก
ชิวๆแต่พอเรากดโหมดสปอร์ตไปปุ๊บเท่านั้น
อันนั้นเออ
มันเอาอีกแล้
ลอยลอยลอยเออ
ว ให้เกียรติเซลล์ด้วยค่ะ
โอ้เราชอบเสียงมันอะเราชอบเสียงของมาเลยใช่
เสียงมันวู้เลยนะเสียงมันวู้
เหินเบาๆ
ช่วงล่างแน่นดีมากเลยค่ะ
แน่นบอกเลยช่วงล่างแน่นดี
แน่นเออ
เบรกดีไหมครับ
เบรกดีเบรกดี
เบรกดี
เบรกดีเพราะเป็นเบรกเอ็ม
อ่า
อืมมันเขาเรียกว่าอะไรเบรกมันสั้นกว่า มันให้ระยะสั้นกว่า
อืมเขาหยุดเขาหยุดได้ง่ายกว่าเพราะว่าคาลิเปอร์เขาใหญ่แล้วก็ลูกสูบเยอะ
อ่าสั้นกว่าทั่วไปใช่ใช่ แต่กันนั้น ข้อเสียคือถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่แบบตีนไวอะค่ะ
หัวกระทิ่มนะครับ
เออหัวทิ่มนะถ้าเท้าไวนี่ต้องต้องแบบต้องทำความรู้จักกับเบรกนิดนึง
แต่เขามีระบบการกระจายแรงเบรกที่ดีนะยังมั่นใจได้แน่แน่นอนว่าไม่สะบัดแน่นอน
อืม
อืม
เออมันก็ช่วยช่วย save ได้นะ อย่างเมื่อกี้ขับเจอแอ่งน้ำใช่ป่ะ
ใช่
แล้วแบบเลี้ยวแล้วมันเจอแอ่งน้ำอะ traction control ขึ้นอย่างไวเลยอะ
มันปืดมันปืดนิดนึงนะ
หลังจากที่เราไปขับกันมาแล้วนะคะ สนุกมันเหวี่ยงมากเลยเป็นไงบ้างคะเซลโมย่า feel
หัว
หัว
การขับเมื่อกี้
กระแทกหัวกระแทก
หัวกระแทก
หัวกระแทก
หัวกระแทกพูดไม่ออกอีกคนนึงคือหายไปแล้วนะคะตอนนี้
หรอ เออ
อีกคนไปอ้วกหรือเปล่า
ไปอ้วก พี่บีไปอ้วกแล้วเมื่อกี้
พี่พี่หายไปไหน
อ้วกออกไปแล้ว
หาซื้อยาดมอยู่ตอนนี้
ขับดีขับดีขับดีจริง
เออ ขับมันม
รวมๆ
ๆอื
ากบอกเลยตาม
ม
feel
เราว่าคุ้มคุ้มราคาคุ้มค่า
อืมอืม
อืม
คุ้มราคาค่าตัวอยู่เท่าไหร่ครับ
ราคาคันนี้รวมแพ็กเกจ บี เอส ไอ Ultimate นะคะ อยู่ที่ สี่ล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อ
อืมืโอเค
มราคา
ราคาจับ
คุ้มไหม
ดี
จับต้องได้
คุ้มเนาะเออราคาจับต้องได้
ซีรีส์สี่ก็มากับราคาสี่ล้านไง
เออเออ
ใช่
จำง่ายๆ
ตามราคาเลย
ใช่ค่ะ
เท่
ไมค์ชอบไหมที่รักชอบไหมคันนี้
โอ้ชอบชอบเท่
หลังจากขับ
จอง
ขับ
แล้วรู้สึกยังไง
ไหมจองไหม
สนุกขับสนุกก็บอกเลย
จองไหม
อันจองแต่ยังไม่ซื้อจองเฉยๆแต่ว่ายังไม่ซื้อได้ไหมคะ
ก็จะขายไตแล้วสองข้างเลย จ้องเฉย
จองได้ค่ะเพราะว่ารถมาสิ้นปี
เออ
โอ้ย
รอนานเหรอคะรุ่นนี้ซีรีส์สี่
รอนานใช่ไหม
เอ่อซีรีส์สี่เป็นรถนำเข้าค่ะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่าสำหรับใครที่จองมาตอนนี้โมมีสีเทาที่ส่งมอบได้ประมาณสิ้นปีแน่นอนอ่า
อ๋อ
อืม
อืม
สอบถามเข้ามาได้ค่ะ
เดี๋ยวนะนี่ขนาดขนาดส่งมอบได้ก็คือยังต้องรอถึงสิ้นปีนะอีกประมาณ
ใช่
ห้าหก เดือนเนาะเพราะฉะนั้นใครสนใจอยากดูอยากเห็นอยากลองมีให้ลองขับด้วยไหมอะโมย่า
ใช่ ถ้าจริงๆแล้วอ่ะไม่ มีแต่ว่าคันนี้เราเราขอเบิกมาเป็นเคสพิเศษค่ะ
อืมโอเค
อืมถ้าใครแบบจองมาแล้วหรือว่าอยากจะทดลองขับอะติดต่อเข้ามาคุยกันอีกทีนึงเดี๋ยวยังไงเราประสานงานให้ดูแลให้เต็มที่ค่ะ
วายอ
โอเค
มาสำหรับวันนี้รีวิววันนี้ฝากเจ้าซีรีส์สี่คันนี้ด้วยสวยงามแล้วก็แจ่มมากรอบหน้าบอกเลยว่ามันกว่านี้แน่นอนเราจะไปเจออะไรที่มันรุนแรงแล้วก็โหดดิบดุดันมากกว่านี้อ่ารอติดตามชมได้เลยเร็วๆนี้จ้า
ใช่ เท่มาก แจ่ม จริงเหรอ รอดูรอดู
หัวเจ็บแล้วนะเพราะยังไม่พออีกเหรอ
ยังยังยังโอเค
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย